ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะ ตอนนี้ก็มากับ Minecraft เวอร์ชันใหม่ก็มาช้าก็ดีกว่าไม่มาเนาะโอเค ก็เป็น Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ Alpha Build หนึ่ง ก็เป็นเพิ่งมาเนี่ยก็จะมารีวิวกันว่ามีของใหม่อะไรมาบ้างนะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นรถไฟนะ Minecraft with Chest ต่อมาจะเป็น Minecraft with Hopper นั่นเองนะจะใช้การส่งของนั่นเองนะโอเคเหมือนกับ Minecraft บนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะต่อมาก็เป็น Minecraft with ที เอ็น ที นะเป็นการระเบิดได้แบบอ้อมโลกอะไรอย่างนี้ สร้างทางรถไฟอ้อมโลกเราก็สามารถระเบิดได้นะเอาของหายมาต่อมาเป็นถังเก็บน้ำเองนะแบบเวลาเราปรุงยาอย่างนี้แบบเอาชีวิตรอดจะง่ายกว่านะต่อมาจะเป็น My Item Frame ถามว่ามันทำอะไรได้ก็ใส่ของได้ฮะ นี่อย่างนี้นี่หมุนได้ด้วยนั่นเองนะก็จะสมจริงกับบนคอมขึ้นมา ถามว่าเอาของอะไรก็ตีออกนะฮะมาใส่ได้ทุกอย่างอ่าต่อมาก็จะเป็น hopper นั่นเองนะแบบเราจะไปทำฟาร์มอัตโนมัติงี้ที่ขุดหินอัตโนมัติก็ใช้อันนี้ได้เลยทีเดียว นี่แล้วก็ใส่ของเข้าไป ตอนนี้มันก็จะลงไปอยู่ที่กล่องหมดแล้วนะฮะ นี่อ่ะเป็นอะไรที่สะดวกสบาย ต่อมาก็จะเป็น dropper เป็นการยิงไกลมั้งอันนี้ไม่มั่นใจลองใส่ดูมาเราลองหาปุ่มฮะ ปุ่มมันอยู่ที่ไหนวะไม่ได้เล่นนานลืม ปุ่ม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 อยู่ไหน ปุ่มอยู่ไหน ปุ่มอยู่นี่นี่เอง โอเคฮะ วางปุ่มไว้ กดดู นี่ยิงใกล้โอเคต่อมาจะเป็นเอออะไรนะจำไม่ได้ Redstone Repeater นั่นเองฮะ แบบใครที่สร้างวงจรเก่งๆ นี่จะสามารถสะดวกสบายขึ้นเลยทีเดียวนั่นเองนะ ก็มีประโยชน์แล้วนะ Redstone ตัวนี้ ก็ต่อมาจะเป็น Redstone Comparator อ่าสองอย่างนี้สามารถแบบยังไงดี มาจะมาอธิบายให้ดูกัน โอเค หา Redstone แป๊บ นี่แล้วก็ Redstone Torch อ่าโอเคมา นี่ อย่างเช่น อ่า เราวาง torch เข้าไปใช่ไหมอ่า แล้วก็หยิบ Redstone Repeater หรือ Comparator มาสองอัน แนะนำให้เป็นอันนี้ อืม ก็วางไป อ่า เราดูตอนแรกสีจะเข้มขึ้นนะ ตอนแรกสี เอ้า ขอโทษไก่ เอา นี่ ต้องวางไปไกลๆฮะ นี่เห็นไหมสีมันจะเริ่มอ่อนลงแล้ว ไฟก็จะไม่ถึงอ่ะ ไม่เชื่อดูฮะ ไฟจะไม่ถึง โอเค ทีนี้เราก็ต้องทำนี้ฮะ นี่ไฟก็จะส่งถึงนะฮะ ตอนนี้เราก็สามารถติดได้ ก็จะเป็นวิธีง่ายดายขึ้นมานั่นเองนะ อันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ฮะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกิจกรรมของเรานั่นเองนะ ถ้าครบหนึ่งร้อย sub เมื่อไหร่นั่นเอง เราจะมาแจกบัตรทู หลายรางวัลกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย